สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเนื้อหาของเราในวันนี้จะเป็นในเรื่องของ เวลาและการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็ ในประเด็นแรกนะคะจะพูดถึงเรื่องความสำคัญของเวลานะคะ ถามว่าทำไมนะคะ เวลาจึงสำคัญกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ จะต้องพูดถึงเรื่องของเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ความสำคัญของเวลาและช่วงเวลานะคะ เวลาและช่วงเวลาในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาถูกกำหนดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อใช้ในการลำดับเหตุการณ์นะคะลำดับเหตุการณ์ว่า อะไรเกิดขึ้นก่อน อะไรเกิดขึ้นหลังนะคะ ในตารางนะคะที่เห็นอยู่หน้าจอของนักเรียนณตอนนี้นะคะ เวลาในประวัติศาสตร์นะคะนิยมบอกเป็นปีนะคะ ถ้าต้องการระบุให้ชัดเจนก็จะบอกเป็นวันเดือนปี นะคะ ส่วนคำว่าศักราชก็จะพบในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น พุทธศักราช อักษรย่อก็คือพศเนาะ คริสตศักราช นะคะคจุดสจุด มหาศักราช มจุดสจุด ฮิจเราะห์ศักราช จุลศักราช และรัตนโกสินทร์ศกนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่คุณครูพูดถึงนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นการนับศักราชที่ปรากฏขึ้นในโลกของเรา ย้อนกลับมาดูฝั่งขวามือนะคะ ช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ช่วงเวลาในประวัติศาสตร์เนี่ยบอกให้รู้นะคะระยะเวลาที่ชัดเจนเกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ในทางประวัติศาสตร์นะคะ เช่น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะครองราชย์ระหว่างพศ 1822 ถึง 1841 ก็คือในช่วงนั้นก็คือในสมัยที่เราเรียกกันว่าสมัยสุโขทัยอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนเวลาและช่วงเวลาก็บอกให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสิ้นสุดลงเมื่อใดนะคะ บอกให้รู้ว่าเกิดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้ว นะคะ และนอกจากนั้นก็ยังบอกให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหรือหลังเมื่อเทียบกับเหตุการณ์อื่นๆนะคะ นอกจากนั้นก็บอกให้รู้ถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้อง นะคะกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ นะคะทำให้เข้าใจนะคะถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ได้ดีขึ้น นะคะ ต่อไปนะคะ การนับและการเทียบศักราชแบบต่างๆนะคะ จริงๆแล้วหลายคนจะมองว่า ประเทศไทยนะคะ การนับศักราชของไทยเนี่ยทำไมต้องเป็นพศ นะคะพจุดสจุดจริงๆแล้ว การนับศักราชเนี่ย ส่วนมากนะคะเรียนส่วนมากนิยมนะคะนิยมนับศักราชตามศาสนา ตามการนับถือศาสนาของประเทศนั้นๆนะคะ เช่นคริสตศักราชนะคะ ก็จะนิยมนะคะเริ่มนับคริสตศักราชที่ 1 ก็คือคศ1เนี่ยคจุดสจุด1เนี่ยเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูคริสต์ประสูติ ซึ่งมันก็จะตรงกับพศ 544 นะคะ ก็คือ พุทธศักราช 544 นะคะ เราศาสนาพุทธเริ่มนับ ได้ 544 ปีแล้ว แต่ว่าคริสตศักราชก็เริ่มที่จะเริ่มนับคศ1นะคะ ต่อไปฮิจเราะห์ศักราช อันเนี้ยนะคะฮิจเราะห์ศักราชที่ 1 ก็ยึดปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดอพยพมาจากเมืองเมกกะ นะคะ ไปที่เมืองเมดินา คืออันเนี้ยเป็นการนับศักราชของชาวมุสลิมนะคะ ที่นับถือศาสนาอิสลาม เนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการแล้วก็หลักเกณฑ์ในการเทียบศักราช นะคะ หลักเกณฑ์และวิธีการเทียบศักราช มหาศักราชมจุดสจุดก็คือบวกไปอีก621 ปีก็จะเท่ากับพศของเรา นะคะ จจุดสจุดหรือจุลศักราชนะคะก็บวกไปอีก181 ปีก็จะเป็นพศหรือเป็นพุทธศักราช ก็จะนับลงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถามว่าความจำไหม จำนะคะ เป็นความจำแต่คุณครูก็จะ หยิบมาแค่ที่สำคัญ เช่นอาจจะเป็นคริสตศักราชนะคะ ถ้าเทียบกับพศแล้วจะเป็นพศที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ จะไม่เอามาหมดนะคะ จะไม่เอามาหมดเนาะ เพราะนั้นประเทศไทยเริ่มใช้พุทธศักราชมาอย่างเป็นทางการนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เนาะ เริ่มเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2455 นะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ต่อไปนะคะก็เป็นการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ จริงๆแล้วเนื้อหานี้เนี่ย นักเรียนพอจะรู้มาบ้างแล้วเนาะ มันจะแบ่งออกเป็น2สมัยนะคะ คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กับสมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือสมัยที่ยังไม่มีตัวหนังสือใช้ นะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็นยุคหิน ยุคโลหะ แล้วก็เป็น ในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่มันยังไม่สามารถที่จะเอามา แปลเป็นตัวอักษรได้นะคะ ในสมัยยุคหินก็จะมียุคหินกลางยุคหินใหม่ นะคะยุคโลหะก็คือเป็นแบ่งย่อยออกเป็นยุคสำริดยุคเหล็กนะคะก็จะถือเอาชนิดของโลหะที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์เนี่ยเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเขาแบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตก็คือ ในยุคของการล่าสัตว์นะคะมีการเก็บอาหารก็คือมนุษย์ในสมัยนั้นน่ะไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งเนาะก็จะเร่ร่อนที่ไหนมีอาหารที่นั่นก็จะมีมนุษย์นะคะก็คือไม่มีที่พำนักอย่างแน่นอนอาศัยอยู่ตามเพิงถ้ำผนังถ้ำเพราะฉะนั้น อารยธรรมต่างๆหรือแม้กระทั่ง ภาพวาดเขียนสีต่างๆก็จะมักเกิดขึ้นตาม ผนังถ้ำหรือเพิงถ้ำเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไปอาศัยอยู่ตรงนั้นก็จะขีดเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ตัวอักษรอาจจะเป็น จำลองภาพจริงเอาวาดรูปขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มเข้าสู่สังคมเกษตรกรรมนะคะเริ่มเพาะปลูกเป็นนะคะ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถที่เรียนรู้ได้ เขาเรียนรู้จากธรรมชาติว่าเฮ้ยผลไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาเคยกินในช่วงหน้าหนาวนะทำยังไงล่ะเขาถึงจะสามารถกินผลไม้ชนิดนี้ได้ตลอดนะคะอยากกินช่วงไหนก็ได้กินก็เลยรู้จักเอาเมล็ดสังเกตนะคะก็เอาเมล็ดมาใช้ในการเพาะปลูกอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นวิวัฒนาการเข้าสู่สังคมเกษตรกรรม นะคะยุคนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มมีการตั้งที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วนะคะ พอมนุษย์เนี่ยเริ่มมีการเพาะปลูกน้ำจึงสำคัญนะคะน้ำจึงสำคัญจึงไม่แปลกเลยว่าอารยธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนมากจะอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเช่นอารยธรรมที่ราบลุ่มแม่น้ำ ไนล์อารยธรรมที่ราบลุ่มแม่น้ำ ฮวงโหแยงซีเกียงแถบประเทศจีนนะคะ อารยธรรมที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะคะอยู่แถบ ประเทศอิรักอิหร่านตะวันออกกลางแถวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการสร้างสรรค์อารยธรรม ของ มนุษย์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นมาพอมนุษย์เริ่มอยู่กันเป็นกลุ่มมากขึ้นนะคะแน่นอนว่าเมื่อคนมาอยู่รวมกันปัญหามันก็ต้องมีสิ่งที่มนุษย์นะคะใช้ในการแก้ไขปัญหาก็คือต้องมีการเลือกผู้นำ เพื่อมาใช้ในการตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างข้อขัดแย้งจึงเกิดเป็นสังคมที่เรียกว่าสังคมเมืองเกิดขึ้น นะคะเริ่มมีผู้นำเริ่มมีหัวหน้า นะคะมีหัวหน้า เป็นช่วงที่ชุมชนเนี่ยพัฒนาเป็นสังคมเมืองนะคะเริ่มจากเป็นเมืองเล็กๆนะคะก็ขยายใหญ่โตมาเรื่อยๆนะคะในสมัยก่อนการขยายเมืองส่วนมากแล้วจะเป็นการทำสงครามนะคะ การทำสงคราม เดี๋ยวสักครู่นะคะ สไลด์ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ภาพนี้จะให้เรียนเห็นได้อย่างชัดเจนเลย นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ที่แบ่งเป็นสากลเนี่ยเขาแบ่งกันยังไงนะคะ อันนี้คือก่อนประวัติศาสตร์นะคะ คำว่าก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยังไม่มีตัวหนังสือใช้ นักเรียนแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ หรือใครจะสะดวกจดแต่ว่าก็จะใช้เวลาหน่อยเนาะ ก็จะเป็นในยุคค่ะ แบ่งตามเครื่องมือเครื่องใช้ พวกนี้จะเป็นยุคหินเก่า หินกลาง แล้วก็หินใหม่นะคะ หินเก่าก็คือจะอยู่ในถ้ำเนาะ ส่วน หินกลางเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาหินเนี่ยมาทำเครื่องประดับนะคะ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ปราณีตมากขึ้นนะรู้จักทำเครื่องปั้นดินเผา นะคะ ที่มีผิวเรียบมันวาว นะคะ หินใหม่ก็รู้จักเพาะปลูกนะคะ ตั้งหลักแหล่งอย่างถาวรมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีการทำเครื่องประดับขึ้นมาเป็นกำไลเป็นสร้อย นะคะ ซึ่งเอาหินมาใช้ในการทำเครื่องประดับ นะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงรู้นะคะ เกิดจากการขุดค้นพบนะคะ ขุดค้นพบ แล้วก็ไปเจอในหลุมศพอย่างเช่นที่ประเทศของเรานะคะ ก็มีการขุดค้นพบนะคะ ชุมชนบ้านเชียงเนาะ นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปบ้านเชียงเนี่ย ถ้ามีโอกาสอยากให้นักเรียนได้ไปนะคะเขาขุดลงไปลึกพอสมควรนะคะคุณครูเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ลึกพอสมควรแล้วก็ บริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นหลุมฝังศพ ก็คือมันจะมีกระดูกมนุษย์วางอยู่แล้วก็รอบๆข้างเนี่ยมันก็จะมีแบบ กำไลนะคะกำไลมีเครื่องประดับมี เครื่องใช้ เครื่องปั้นดินเผาต่างๆ ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่า ของใช้ในโลกนี้ เมื่อตายไปจะเอาไปใช้ในโลกหน้าได้ เขาก็เลยเอาทุกอย่างที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยใส่เข้าไปในหลุมศพด้วย นะคะ นี่คือความเชื่อ ต่อมานะคะเป็นยุคโลหะ ยุคโลหะก็จะมี2ยุคคือยุคสำริดแล้วก็เหล็กนะคะ ก็เริ่ม อาศัยกันเป็นชุมชนใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการนำสำริดมาทำเป็นเครื่องประดับ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคเหล็กค่ะ เริ่มมีการติดต่อค้าขายเนาะ แล้วก็รับเอาอารยธรรมต่างแดนเข้ามา แล้วก็มีการนำเหล็กมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ในยุคนี้แหละค่ะ เกิดการ ขยายนะคะ ขยายอาณาจักรเนาะ โดยการสู้รบกัน นะคะ ต่อไปนะคะก็ จะเป็นการแบ่งสมัยประวัติศาสตร์ นะมันจะมีแบ่งแบบสากลเนาะแล้วก็แบ่งแบบ บ้านเรานะคะเราจะแบ่งตามเวลาสากลนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นประวัติศาสตร์สมัยโบราณเนาะสมัยโบราณมันก็จะมีตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยคืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย นะคะเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นอารยธรรมแรกๆนะคะที่เกิดขึ้นบริเวณดินแดน ปัจจุบันคือตั้งอยู่ในแถบเอเชียนะคะ เมโสโปเตเมียเนี่ยเขาบอกว่าสิ้นสุดลงนะคะเมื่อถูกกรุงโรม ของอาณาจักรโรมันแล้วก็พวกอนารยชนตีแตกนะคะก็สิ้นสุด อารยธรรมเมโสโปเตเมีย พวกเมโสโปเตเมียนี่ถือว่าเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่มากๆในโลกของเรานะคะ ต่อมาในสมัยกลางนะคะภายหลังจากที่กรุงโรมแตกนะคะกรุงโรมก็คืออยู่ในช่วงอาณาจักรโรมัน นะคะ ปัจจุบันก็คือประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะ ก็มีพวกที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นแหละ มานะคะมาตีนะคะ เมืองคอนสแตนติโนเปิลนะคะในสมัยที่ อารยธรรมหยุดชะงักลงในช่วงแรกนะคะก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในช่วงหลังเนาะ นะในสมัยนั้นก็เกิดสงครามนะคะแบบขยายดินแดนอาณาจักรต่างๆมากมาย นะคะต่อไปก็คือเป็นสมัยใหม่นะคะพวกนี้จะสิ้นสุดลงในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นศาสนาการปกครองเศรษฐกิจนะคะ หนึ่งในนั้นก็รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกของเราด้วยนะปัจจุบันเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยก็คือ ประเทศอะไรนะ ประเทศที่ เพิ่งถูกยึดอำนาจ นะคะโดย ถ้าเรียนได้ดูข่าวนะคะ เราก็จะละไว้เราจะไม่แตะนะคะเราจะไม่พูดถึงเนาะ ในประเด็นนี้นะคะ ต่อมานะคะประวัติศาสตร์ร่วมสมัยก็คือหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย โลกก็อยู่ในสภาวะสงครามเหมือนกันค่ะเรียกว่าสงครามเย็นเนาะแต่สงครามเย็นเนี่ยไม่ได้ใช้อาวุธนะคะเป็นสงครามที่ต่อสู้กันในเรื่องของอุดมการณ์ทางความคิด ก็คือโลกประชาธิปไตยกับโลกเผด็จการ นะคะซึ่งประชาธิปไตยผู้นำก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาเนาะส่วนเผด็จการผู้นำในสมัยนั้นก็จะเป็นสหภาพโซเวียต ซึ่งพอมาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็โซเวียตล่มสลายเนาะนะคะสงครามเย็นก็สิ้นสุดลง โซเวียตก็เลยเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสหพันธรัฐรัสเซีย นะคะ หลังจากนั้นก็มีความแบบก้าวกระโดดนะคะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่อนข้างมากในเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของเทคโนโลยี มีคอมพิวเตอร์ มีโทรทัศน์ มีโทรศัพท์ มี GPS ทุกอย่างนะคะ เรียกได้ว่า เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีเลยแหละนะคะ ต่อมาเรามาดูแบบไทยนะคะ เมื่อกี้แบบสากลเนาะ เรามาดูแบบไทยนะคะ แบ่งสมัยตามแบบไทย ชื่อเรียกก็เรียกเหมือนกันค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์ ก็มียุคหินยุคโลหะเหมือนกันเลย นะคะ เหมือนกันเลย แต่มันจะมาแตกต่างกันตรงที่ การแบ่งยุคย่อยๆลงไปอีก นะคะ ประวัติศาสตร์ไทยก็จะมีเป็นสมัยเหมือนกันนะคะ สมัยอาณาจักรโบราณเนาะ ก็จะเป็นพวกทวารวดีศรีวิชัยนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่สมัยสุโขทัย นะคะ มาอยุธยา มาธนบุรี แล้วก็สมัยปัจจุบันก็คือ รัตนโกสินทร์ นะคะ เรามาดูนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในภูมิภาคประเทศไทย อันนี้คือประเทศเราเองนะคะ ในสมัยยุคหินเก่าเขาก็ไปขุดค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้จากโบราณคดีนะคะ ที่จังหวัดชุมพร นะคะ ในยุคหินกลางก็ไปเจอที่จังหวัดสงขลานะคะ โบราณคดีบ้านพลีควายนะคะ พอมาในยุคหินใหม่ก็จะเป็นในจังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคม นะคะ ในยุคสำริด ก็จะเป็น บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะคะสำริดก็คือ ทองแดง นะคะบวกกับดีบุกนะคะเขาเรียกว่าสำริด เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ต่อมาในยุคเหล็กนะคะก็ พบเครื่องมือเหล็กนะคะที่บ้านดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัด กาญจนบุรี นะคะนี่คือ ก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยังไม่มีตัวหนังสือในประเทศเราอะก็คือขุดค้นพบ ของพวกนี้นะคะ ต่อมาสมัยประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ก็คือ อันนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะและความสำคัญของอดีตที่มีต่อปัจจุบันและอนาคต นะคะสไลด์นี้เดี๋ยว เป็นสไลด์สุดท้ายนะคะสไลด์สุดท้ายสำหรับชั่วโมงนี้เนาะเพราะว่าเรามีเวลากัน1ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะ พบปะพูดคุยกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ คือการกำหนดนะคะปัจจุบัน ประวัติศาสตร์มีความต่อเนื่องนะคะ ความเจริญหรือความเสื่อมจากอดีตก็ย่อมมีผลไปถึงปัจจุบันแน่นอนหลายคนนะบอกว่าเฮ้ยไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ไม่มีทางซ้ำรอยนะคะนักเรียนเพราะว่ามันเกิดขึ้นคนละเวลา นะคะถึงแม้เหตุการณ์จะเหมือนกันแต่ มันก็ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันเพราะมันเกิดขึ้นคนละเวลา นะคะ เราเรียนประวัติศาสตร์ไปทำไมนะเพื่อให้เราได้รู้อดีต นะคะเพื่อที่จะไม่เอา บทเรียนในอดีตมาให้มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเนาะ นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าปัจจุบันส่องทางแก่อนาคตนะคะ ถ้าเรา คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยมีความรักและสามัคคีกันเนาะในประเทศชาติของเราเนี่ย หลายคนงงว่าเฮ้ยเรียนประวัติศาสตร์ทำไมอะนะคะ เรียนเพื่อให้นักเรียนเกิดความ เขาเรียกว่าสำนึกรักหวงแหนนะคะ ว่าบรรพบุรุษกว่าจะได้มาซึ่งแผ่นดินไทยเนาะ ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต นะคะนั้นก็ อยากจะฝากหลายๆคนนะคะ หรือนักเรียนนี่แหละ นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเยาวชนเนาะเยาวชนของชาติที่จะ เป็นกำลังสำคัญของอนาคตต่อไปนะคะ นั้นเนื้อหาในวันนี้นะคะก็คือ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมีทั้งก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ก็คือเริ่มมีตัวหนังสือใช้ละ นะคะนั้นในคาบต่อไปนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันก็จะเป็นในเรื่องของ การแบ่งยุคสมัยในสมัยประวัติศาสตร์ ชาติไทยนะคะ เอาเฉพาะประเทศไทยก็จะเริ่มมาตั้งแต่อาณาจักรต่างๆ ซึ่งตั้งเป็นกลุ่มนะคะกระจายอยู่ บริเวณดินแดนที่เรียกว่าสยามเนาะก่อนที่จะมาเรียกชื่อเป็นประเทศไทย นะคะ สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะได้มาเจอกันเนาะ โอเค